ไปยังก่อนนั้น
พบรักที่หัวลำโพง
ไปทำอะไรที่
รอเรือ
หนูไม่ได้ไปค่ะมันเป็นเพลง
เอามันเป็นเพลง
เป็นลำเพลินพบรักที่หัวลำโพง
มาเว้าคือจังไทยชัยภูมิแต่ละ
หนูไทยเสลภูมิค่ะ
อ๋อมันลงภูมิมันได้
มันภูมิคือกัน
เออมันภูมิคือ
สำเนียงคือคนชัยภูมิเลย
จะนักดนตรีครับผม
อ่ะ
รักที่หัวลำโพง
พี่น้องมาเมื่อนี้ซื้อบัตรจองตั๋วเขามาพี่น้องบ่ฮู้จักดอกว่าตู้ข่อยเสื้อไพ่อหย่างหมู่เจ้าเนี่ยท่านบอก
เออ
หลายอย่างนี่เถอะ
หลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเปิดตอนนี้
เออ
ไม่ควรผิดหวังแน่นอน
อย่าพลาดกันแล้วกัน
สิเบิ้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ราคาสามแสนอัพขึ้นนะครับ
เออ
แต่ซื้อบัตรมือนี้
แน่ เอ๊ะ เจ้าอีหลาเจ้า
โอ้ยชายจากส่วนยาในสารคำคงอยู่ที่หัวลำโพงน้องจากคำที่สถานีรถมองพงเบาตรงนั้นโอกาสหน้ามาพบกับหมายแต่น้องพาสัญญาที่จะเท่านั้น พบกันกลางวันแสกพบกันกลางวันแสกพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากในหัวใจมันคงมันมาถึงต้องจากคุณตาทางสองเส้นเป็นที่สองทางย้ำเราจากและลงใจน้องสองร้อยรถไฟคอยเดินไปใจเขาคือได้มีสองเฮาแต่เขาแค่ผู้ภูเขาซ้อนที่คิ้วเขาซ้อนนอนซ้อนเนื้อทีแต่ใจเอ้ยชายผู้มีรักเพียงเพียงแยกเดินไป รถไฟวิ่งไปบรรจบ รถไฟวิ่งไปบรรจบสองเรานัดพบอยู่หัวลำโพงรถย้ายสายเชื่อมโยงข่าวลำน้ำโขงเราสู่ลงหายสายน้ำเชื่อมน้ำเชื่อและตรงจนไม่คงท่าน้ำทะเลลำเนหลวงทับของหลวงไหลรวมก็คงมาบรรจบอุบลนครคืออายสายน้ำโขงอยู่บนโขงเชียงคือเทียมเพียงที่ใจเอ้ยสาวลำชีคนสิ่งเขาลืมน้องแม่โขงที่โกงโกงแทนแฟนไทยที่โกงโกงแทนแฟนไทยน้องยังเชียงไกลสองแก้มจุดทูนย่านแต่หนุ่มลำน้ำมูลย่านแต่หนุ่มลำน้ำมูลที่เป็นหลงเธอทูลสาวลำน้ำชี สวัสดีแม่แอมคนสวยด้วยก็แล้วกันนะคะ มีแฟนสวรรค์อย่าลืมหาดดอนส่วนญาติถ้าเรือสาวมาเหนือเสืออื่นกินเจ้าสองทางว่าห้องบางฝากฟังเวียงจันทน์มันคือสุขใจควรด่วนมาหาน้องสองไอ้สองสองห้องผ่านจากที่หัวลำโพงมาลงที่งายลงไปสายอากาศไปโคราชสะทวนรถแล่นรวมสายลับสายล่างแยกกันไปคนทางห่างกันพ้นกำลำมันคงคงเคยนำแบ่งหัวใจชายอย่าแรงคือมูลแห่งฟังแถวสำเนียงเสียงพูดรถแววสำเนียงเสียงพูดรถแววแล้วจากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลให้ของสายลาดูหนุ่มวังดอกคูณอย่าลืมที่สัญญา อาเนจองสองมือบายบายชายกับบัวโพนาลาลางห่างเมืองหุบรถเอิญห้องทุกสถานีก็ยังมีธงเขียวโบกลาน้ำไทยชาลืมน้องน้องคายชายเดือยน้ำเมื่อหอดบานก็ลืมลาผู้พองเสียงหมูกองห้องสั่งเวียงงงเสียงหมูกองห้องสั่งเวียงงงอย่าลืมหัวลำโพงหลับเฮาเด้ออายหลับเฮาโอ้ยเด้อ อาย ช่วงนี้ขออนุญาตใช้ซ้ำกันค่ะ
น้องฮักแพงวรัญญาพร
จ้าอ่ะต่อไปเป็นน้องเนเน่
อันนี้ อันนี้เอา อันนี้ก็หมอลำติ
เอาหมอลำตัวบางนี้เป็นไข่รอยเอ็ดเนาะ
เอาคำว่ามันไปแข่งวอลเลย์บอลมาไปสนะ
โอ้ยจะเป็นตาบ่ถึง
โอ้ยแข่งมาเลยบอกเขาสิแต่งหน้างามบันทีเดียวนี่แม่
โอ้จังแหละเนาะ
กันไปตีบอลเล่แต่งหนาจังสิก็ทีมฮอนรวยบอลเล่พุ่นละเนาะ
สิไปเห็นหยังบาดนี้
อีหลาอีหลาอยู่บ้านไหน
บาลินป้าจ้า
ฮะ
บาลินป้าจ้า
โอ้ถ้าบาลินฟ้า
จังหน่วยแน่
เออ ไปชื่อบ้าน
นาซื้อบ้าน
ที่
เออ
ไม่กินกับก้อยงัวอยู่
เอาเพลงอะไรลูก
วอนเจ้าพ่อพระลานชัยค่ะ
วันเจ้าพ่อพระล้านชัย
เอาเอาเพลงนี่แหละแม่มาก
แม่มักดิ
เออ
เออเอาเอาป้าให้แม่ฟัง น้องเนเน่ อันนี้ ต้นไก่ต้นหนึ่ง
นี่ละ
ครับ
ศิลปินรุ่นสืบสาน
สุนรุ่นสืบสาร
จ้า
ให้เราเอเชียกัน
โอ้ย โอ้ยละวาสนา น้องสิ้น สิพินนา ใส่ ผู้ใด โอ้ยเด ละนอ โอ้ยละนาง ล่ามือหนึ่งนั่งยืนให้อยู่ริมบึงพลานชัยบ่น้ำอ้อมก่อแก่ง ไปเบิดแห้งบ่พอสู้มายืนให้อยู่รอบบึง แสนลำพึงย่อมือไหว้สามทีกราบเจ้าพ่อ และแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเขาให้ หาเจ้าอยู่รอบบึง ฝากไปถึงไผคนนั้นให้ดนใจเด้อเจ้า พ่อ และอยู่ฟ้าสูงดินโต และได้ยินเสียงนกผูกเอิญเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนโอ้ยเด้ละน้อยโอ้ยน้อโอ้ยน้อนั่นละนานั่นละนา
กันได้เลยขณะนี้เรายังอยู่ในช่วงแมวล่าพาเพลิน
โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคงหัวใจคนจรอย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนคงใจคนจรให้กลับเมืองร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวบางร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัยเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแฟนไอ้นั่นไงส่งตามสายลม โอ้ยเดชะสาธุเด้อขอจงอมบทคาถาน้ำกองบทคาถาลิ้นทองคำกองขึ้นทินดินพลานก็เอินเอินแล้วเอินนี้ ช่วยทีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไหวเป็นนิดลูกล้วนขอพรที่เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจะจรไม่เคยกับเราเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือเคียงคู่หงทอดทิ้งคู่กาอยู่กรุงลืมท้องทุ่งนาให้กินน้ำตาอยู่หลังยังมีช่วยทีเจ้าพ่อมเหสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไวช่วยเถิดเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่เด็กเกี่ยวบ่เคยเลี้ยวแน่มองมีแต่จ้องค่อยพอใช่เด็กเกี่ยวบ่เคยเลี้ยวแน่มองมีแต่จ้องค่อยพอรอแต่คนจากบ้านนั่นแล้วแต่พลอยพกว่าน้อยเปรียบใส่พวกเขาก็ยังเมามักไปบ่สั่งซาหาได้ไก่น้องไข่เขาปล่อยกลางวันเหมือนนางอ้อยน้ำตาลไม่ห่วงบ้านเสียเลยทุกใจเบยมันช้ำมันชอบบอลเจ้าพ่อจงบอกให้เขาคืนมาหน้าบังไว้แนวบ่มีคนไทยเขาสิเอิ้นกันป่าเจ้ากลับมาวิคืนคืนบาทก็เฮาต้องกับเจ้าองค์พ่อไม่เอสักบนเป็นหลังข้าเมืองยิงเมืองไอ้ดำเอิญไอ้เมืองไอ้ดำเอิญ
น้องเนเน่
เน่เน่
อ่ะอ่ะอุ้ง